นายสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภายืนยันว่าในการเลือกสวระดับอำเภอเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาขบวนการขนคนไปสมัครสวได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปแล้วหลักฐานปรากฏได้จากการตรวจลงคะแนนทุกอำเภอทุกกลุ่มซึ่งจะพบว่ามีคนได้คะแนน0คะแนนเยอะมากซึ่งช่องว่างเกิดจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งการได้มาของสวที่บอกว่าผู้สมัครเลือกตัวเองก็ได้ไม่เลือกตัวเองก็ได้จึงทำให้เกิดขบวนการขนคน 25,000 คนที่คาดการว่าขนมาเพื่อใช้จ้างวานเกณฑ์มาเลือกได้กระทำการเต็มที่แล้วโดยกกต.ระดับอำเภอไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติและประสบการณ์ 10 ปีจริงปล่อยให้ประกาศกกต.ว่าลักษณะอื่นทำนองเดียวกันเข้ามาสมัครได้ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นสวได้กระทำการสำเร็จคือเป็นผู้มาเลือกสวซึ่งทำให้ได้คะแนนที่ออกมาบิดเบี้ยวในบางกลุ่มจังหวัดก็จะเห็นประมาณ5คะแนนมี 3-4 คนที่ก่อเป็นกลุ่มบางกลุ่ม 8-10 คะแนนซึ่งชัดเจนดังนั้นกฎหมายที่เปิดช่องว่างคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในอนาคต รวมถึงประกาศกกต.ที่ทำให้สามารถกระจายกลุ่มคนรับจ้างหรือที่จัดตั้งมาไปอยู่ในกลุ่มต่างๆเพื่อโหวตตรงและโหวตไขว้ได้และที่สำคัญคือนอกจากการไม่ตรวจประสบการณ์ที่รับรองกันเองซึ่งจะเห็นว่าเป็นเท็จเยอะมากเช่นทำอาชีพรับจ้างก่อสร้างทำนาเลี้ยงไก่หรือกลุ่มศิลปะเหล่านี้เมื่อเลิกเสร็จก็กลับบ้านโดยกกต.ไม่มีการตามติดต่อภายหลังซึ่งผิดวิสัยของการตรวจสอบทุจริตและสิ่งที่น่าจะทำให้การเลือกมีปัญหาคือการอนุมัติให้นำเอกสารที่เรียกว่าสว3เข้าคูหาหมายความว่าเอาโพยเข้าห้องสอบได้ซึ่งตนทราบว่ามีการซ้อมกาหมายเลขต่างๆในเซฟเฮาส์ก่อนหน้าที่จะถึงวันเลือกสวและนำเอกสารที่ซ้อมกาหมายเลขไว้เข้าคูหาด้วยตนจึงคิดว่ากระบวนการเลือกสวขั้นที่1น่าจะมีปัญหาส่วนบุคคลที่รับจ้างมาหายไปแล้ว 20,000 กว่าคนก็ไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่จะเหลืออยู่จะหัวหมดอาจจะมีการหลุดรอดออกมาได้ดังนั้นต้องจับตาต่อในการเลือกระดับจังหวัดซึ่งจะปรากฏเห็นชัดขึ้นว่าจะมีการฮั้วบล็อกโหวตหรือไม่ซึ่งตรงนี้กลุ่มการเมืองและกลุ่มที่จัดตั้งเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบและเมื่อถึงระดับประเทศก็จะถึงบางอ้อเองว่าคนที่ได้สวมาอย่างไรซึ่งตนไม่ได้กล่าวหาคนที่มาด้วยความบริสุทธิ์แต่ยืนยันว่าถ้าไม่ได้เกณฑ์หรือจัดตั้งมาก็น้อยคนที่จะเข้ามาได้ เมื่อถามว่าที่ระบุว่ามีหลักฐานการนำโพยเข้าคูหาได้มาอย่างไรนายสมชายกล่าวว่ามีคนส่งตัวอย่างมาให้ดูว่าเขาไปซ้อมกันที่ไหนเป็นรูปให้การหมายเลข3หมายเลข6ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับกกต.ที่มีหน่วยสืบสวนสอบสวนทำงานหรือไม่เพราะที่ผ่านมาพบว่าจุดอ่อนคือไม่พบว่ามีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติและปล่อยให้เข้ามาซึ่งในทางการข่าวถ้าจะจับคนร้ายต้องดำเนินการตั้งแต่ต้นทางต้องสืบไปที่หมู่บ้านและตำบลว่ามีการขนคนเก็บบัตรประชาชนออกใบรับรองแพทย์โดยที่ไม่ได้ตรวจหรือไม่ซึ่งรูปถ่ายก็เห็นว่าเป็นกระบวนการแต่กกต.บอกว่าไม่พบกระทำผิดซึ่งตนเห็นว่าไม่ได้ตรวจจะเห็นอย่างไรโดยตนจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าที่ประชุมคณะกรรมาธิการ ส่วนหลักฐานที่ได้มาสามารถเอาไปร้องได้แต่ปัญหาคือผู้มีสิทธิ์ร้องคือผอ.กกต.อำเภอแต่ผอ.กกต.อำเภอปล่อยออกมาหมดทั้งที่กระบวนการทุจริตมีตั้งแต่ก่อนสมัครที่ปล่อยให้กระบวนการรับจ้าง 20,000 กว่าคนขนปิกอัพใส่สูทปลอมบัตรตรวจสุขภาพปลอมมีการจัดจ้างเข้ามาตั้งแต่ระดับอำเภอเช่นที่จังหวัดมุกดาหารมีหมอไปร้องว่าอสม.ไม่มีสิทธิสมัครแต่ศาลบอกว่าผู้ร้องไม่มีอำนาจเพราะกฎหมายเขียนไว้ว่าผู้ร้องคือผอ.การเลือกตั้งนายสมชายบอกอีกว่ามีผู้ร้องว่าบางจังหวัดในภาคอีสานมีการจัดเลี้ยงก่อนลงสมัครซึ่งเรื่องนี้มีการส่งให้ประธานรัฐสภาเรียบร้อยแล้วและร้องมาที่ตนด้วยโดยบอกว่ามีสส2คนได้จัดงานเลี้ยงผู้สมัครสวซึ่งทราบว่าเป็นสสพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งเรื่องนี้หากประธานรัฐสภาเอาจริงในการตรวจสอบก็จะนำไปสู่การผิดจริยธรรมของสสและอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้